สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ บ่าวเหนือเสียงเหน่อนะครับ โดยครูเอกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจนะครับ บ่าวเพจบ่าวเหนือเสียงเหน่อนะครับ หรือช่อง YouTube บ่าวเหนือเสียงเหน่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูเอกจะพาไปเล่น longboard นะครับ ไปเล่น longboard หน้าบ้านของครูเอกนี่นะครับ เป็นริมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมการเล่น longboard ครั้งแรกของครูเอกกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ครับนี่ครับเจ้าตัว longboard ของเรานะครับวันนี้ครูเอกจะมาสาธิตในการเล่นครั้งแรกในชีวิตครับครั้งแรกในชีวิตนะครับเดี๋ยวมาดูกัน แป๊บเดียวนะครับ เหนื่อยมาก หายใจแทบไม่ทัน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีนะพี่ โอ้โคตรเหนื่อยเลย เล่นแป๊บเดียวครับนี่ครับ longboard ของเรา เดี๋ยววันหลังจะมาโชว์ท่าให้ดูครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ longboard ลองแป๊บเดียว ครับอันนี้คือบรรยากาศริมน้ำครับข้างบ้านนะครับ แล้วก็ ต้องสวมแมสด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้ยุคโควิดนะครับโควิดนะครับ ก็ต้องสวมแมสด้วยฝากกดติดตามนะครับ เพจนะครับ บ่าวเหนือเสียงเหน่อนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับบ่าวเหนือเสียงเหน่อด้วยนะครับ วันนี้ครูเอกขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ